ຜົນງານຊ່ຳເຊົ້ານີ້ນະ.
ກາບທັກทายสวัสดีพี่น้อง FC ทุกคน ตอนนี้ตอนเช้าๆ ทุกคน ตื่นมากะ ทีมงานกำลังนึ่งข้าว นึ่งข้าวอยู่ป่าทุกคน โอ้ ไอขึ้นเลย ตอนเช้ามื้อนี้ฝนตกทุกคนเลย เป็นไงจ้อย นอนป่า
ม่วนอยู่
หืม ฝันหยังคืนนี้ ฝันเลขบ่
บ่ บ่ได้ฝัน
<laughs> ฝนไหลยามมื้อเช้าติ
เออ
การเนาะ
เช้า
มา ทีมงานเราก็นอนไปตามข้างตามแถวนี้ละ ฮะ นี่ก็ไปหาเลาะป่าก่อนทุกคนเลย
เอาได้แต่ว่าเขา
เอ้ย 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 หมากะมานำสองโตนะทุกคนเลย หมามาบ่ครบ เพราะว่ามันมาแล้วมันย้านหมาเขาครบแล้วมันคืนนะทุกคน หมามาบูนกับสองโต บวกกันเป็นสี่โตนึง หมามารอบนี้ หมาเฮาสองโต ปกติหมาหกโตพู้นแหละ ขอทุกคน ขอ ขอ โอ้ ทุกคน บ่อนหมูแมบ มันห้อยยังใหม่ๆ อยู่ทุกคน มันเคยมาแมบตลอดนะ มันมากินหมากกะบกนี่ทุกคน หมูแมบโบกทุกคนเลย กกหมากกะบกก็อยู่นี่เลย กินหมากกะบกนี่ก็แมบนี่พร้อมเลย มาเอาทุกคน มาเอา ໂອ້ຍ ຮອດຫູ ຮອດຫູ ເຂົ້າຫູແລ້ວ. ສົງໄສໄປແມ່ແລ່ນກັບກະແຕທຸກຄົນເອີຍ. ໄດ້ແລ້ວທຸກຄົນ ໄດ້ແລ້ວ ມາຄົບທຸກຄົນ. ມາເອົາອີກແລ້ວທຸກຄົນ ມາເອົາອີກແລ້ວ ຕໍ່ໜ້າພຸ້ນ. ຄວັກຢູ່ໃນນີ້ທຸກຄົນ. ສົງໄສວ່າມັນໄຕ່ໄປແລ້ວທຸກຄົນ. ເບິ່ງ ເລົ່າເບິ່ງ. ໂອ້ຍ ມັນໄຕ່ໄປບ່ອນໃໝ່ແລ້ວ. ມັນເກາະແລ້ວທຸກຄົນ ມັນເກາະແລ້ວ. ເກາະລົງໃນ.
โอ้ย กำลังว่ายิงกระเหาะทุกคนเอ้ย หมาเห่า จักเห่าเด้อ หมาควัดหู ออกแล้วทุกคน ออกแล้ว ໄດ້ແລ້ວທຸກຄົນ ໄດ້ແລ້ວ. ນີ້ ເຕະ ເຕະ. ໂອ້ ຫຼາຍໂຕທຸກຄົນ. ມາໄລ່ແລ້ວ ມາໄລ່ແລ້ວ ມາໄລ່ຂຶ້ນໄມ້ແລ້ວ ມາໄລ່ຂຶ້ນໄມ້. ໂອ້ ເຕະຫຼາຍໂຕ ເຕະຫຼາຍໂຕ. ຕອນນີ້ກໍຫາກໍໄດ້ສີ່ແຕ້ມທຸກຄົນເອີຍ ຫາກໍໄດ້ສີ່ແຕ້ມ. ນີ້ເຮົາກໍຊິໄປຫາເລາະຕໍ່ນະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກໍສວາຍແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ຊິເລາະມາຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນ. ນ້ຳນີ້ໄຫຼລົງມາໃນຈຸດນີ້ນະທຸກຄົນ ໄຫຼລົງນີ້ເລີຍ. ໄຫຼເຂົ້າຖ້ຳນີ້ເລີຍ.
ทางใด ทีมงานทางใด นั่นละมา
ไปละ
ไปเชื่อ
ไปไอ้ดาเขาหั่นแหละ
ไปแนว ได้เพิ่นเลาะป่า
บ่ได้ยิงเพียงจักบาท
เอาไผสิยิงกินนี่ฮะ พอเราชูเจ้าได้
หมาแล่นแท้ มันเห็นหมาแล้วมัน
ได้สี่แต้ม โอ้ ตัวหนึ่ง
นี่คือตกบ่า โละมาพี่ ไปโละเบิ่งแถวมุงหมูหนูไปกัดอีก
ไปละ
โอ้ โอ้ โห โอ้ มาตอนใดตอนโจโจไป โอ้ เบิ่ง โอ้ มันไปแล้ว
นี่เรื่องว่ามาเขาไล่หมาไล่หมูได้เมื่อคืนนี่ นี่ เขามาเขาฮู้ดอกเขาเว้าอยู่ เขาไปอะไรเก็บยอดของแฟนมาเขาดิ เขาบอกเขาไปเก็บมาให้
โอ้โห เมื่อกี้นี่
เขาเช่านี่เขาไป
ไล่ข้าวไล่เช้านี่
อะไร ไล่ขึ้นไม่เช่านี่บ่จัก แต่ว่าบ่เขาเห็นว่าได้ยินเขาเสียงเขาเว้าบ่รู้ว่าได้แหละ
เขามาไล่
ผลงานซ้ำเซานี่นะ สี่แต้ม
มีลิ้นอยู่เนาะ
มาฮอดที่พักแล้วก็ทีมงานนั่นก็ไปหาแพทย์แฮ้วต่ออีกแล้วทุกคนเด้อ แต่ว่าเขากินอิ่มแล้วเขาไป ทีมงานสามสี่ห้าคน มาทุกคนกินข้าวเช้า เมนูแกงปลา
โอ้ ลัดออกไปทางเช่นนะ
ปลาทือเบ็ด โอ้ ปลาดุก
ไปบ่เห็นไปยังปะ เบิ่งเข้าไปโชงนั่นก่อน ถ้ามันอยู่นี่ย่างรถหมูในโชงนี่ เข้าไปเบิ่งห้อยหลุด โอ้ หลุดตั้งแต่มาก่อน เบิ่งแถวมากัดมุง ไปเห็นมุงเอาหญ้าเงาไม่ให้ เอ้า เบิ่ง โอ้ กัดน้ำดังมือนี่หมูนี่ ตอนนี้มันก็ไปไหม้เขาแล้ว มุงก็เห็นมาแล้วนี่ ก็มีมุงเก่าอย่างเงี้ยไปอีก
แต่ว่ามันมาตลอดเนาะ
คันฝนตกลิ้นน่ะ มันมาฮะน่ะ มันกัดมุงแล้วหั่น สูงอะน่ะ
ก็เจอเบ็ดนี้ ได้ปลากด ปลาดุกเนาะ ปลาเชื่อมเนาะ
ปลากดบ่ได้ ได้แต่ปลาเชื่อม ปลากดน่ะ ฝนตกน้ำขุ่น ปรากฏอย่างนั้นได้ เพื่อคุณมันซื้อ เห็นบอกเขาแกงเบ็ดได้ ถ้าน้ำคุณ น้ำคุณนี่แหละ มันท่วมที่กระจกที่กระเดือนที่กระเดือนออก มันหากิน ปรากฏอย่างนั้นนะ
อืม
นอกจากเหยื่อมันเองหันเหยื่อเขาว่ามักเอาเถอะ เขาถือมาอยู่นี่ก็มันมีเหยื่อมัน ว่าจะชื่อเหยื่อมันไม่ได้ชื่อคือ เห็นมัน ไปหึงอยู่บ่ชื่อก็ได้ ให้ย้ายมักอ่ะ เอามักให้ยันลุงมาอยู่หึง อย่างน้อยเนี่ย15 วัน 16 วันนะ คักเป็นเดือนมันเหม็นคัก
อืม เฮ้ยนั้นมานอนครับวันนี้เนาะ
หัวอะไรพยางนะ โง่เพ่พญาเวียด มากิน เอา
เอาละ
เพชรละเชนหาล่ะ โอ้เพชรละเชนก็ขายแต่มีผู้ชื่อ บัดพื้อบังโอ้ย แล้วมันหอมๆนั่นนี่มันว่าทำไมอ่ะ เฮ็ดเอาเบิ้งขอโทษถามลุงเขาก่อนลุงเขาสิเอาบ่ บ่ให้โทรบอกไปมันเนาะ มันสิเอาโลดมัน บ่ได้ลุงเขาอยู่ผู้มันไปทันทีโลด มันจะแจ้งตำรวจตำเบิ่ง หวยโทรบอกไปบ่เอาละบ่เอาไปบ่ เก็บไปทันที
อืมแต่อย่างนึงนะ
หรือมาลักมาขายบ่หรือมาได้ เป็นหมูนกคักใช่ไหม โอ้ความมันเป็นคึดหุ่มนี่ไปฟังมัน
ความทางความยับใบก้นมันนั่นเด้ มันไม่อยากน้ำเลย อยู่ลงทางมันแห้งมาแล้ว ฮะตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มพักผ่อนทุกคนเลย
เอาแต่นี่ไปเลย
ได้เช
เราจะมึงนี้เนี่ยเก็บไปแกง
ได้ใช้ๆที่
โอ้ตาเสียบเลย
จะน้อยประมาณ
เฮาก็เห็นแล้วก็ได้
แดดกากาจะน้อยจะไปหาเลาะหาแล่นหาเลาะป่าเลาะดงมันนี่ก็ได้